ก็ก็โอเคครับผมนะครับ ก็วันนี้ผมนะครับ Ton G H นะครับก็ อันนี้ก็จะมาบอกว่าอ๋อเน็ตเพิ่งจะกลับมาดีนะฮะก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะครับ ก็ คลิปหน้านะครับค่อยมาแจกนะครับ เพราะตอนนี้อ๋อผมนอนประมาณสามทุ่มนะครับ ผมมาบอกแค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้าผมอาจจะแจกพวกผลหรือ พวกแบบอะไรพวกนี้นะฮะก็ รอดูนะครับ แต่ต้องเป็นผู้ติดตามผมเท่านั้นนะฮะ ไหนๆก็ลงคลิปมาแล้วนะครับ ก็ลองไป พี วี พี กันสักรอบไป โอ้ โหเรียบร้อยกลายเป็นปุ๋ยนะครับ เฮ้ย ก็จังเลยไอ้มอนี่ โอเคเฮ้ย อะไรทำอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจีมันจีมันจี ชิบหายนะครับท่านผู้ชมกูไม่ได้ใช้เผาเงือกด้วย เรียบร้อย ก็ ตายนะครับผมไปจบคลิปกันเลย ติดตามผมไว้นะครับแล้วผมจะมาแจกหนักๆแน่นอน รอโลบักลงนะครับ ถ้าผู้ติดตามถึงสิบคนไปแจกนะครับก็ไปทำคลิปเลยไป